ช่วงเป็นแนวทางนะครับ ก็เกมที่ 1 กับตัวอุซปนะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันว่าสไตล์ผมอะถ้าผมสุ่มได้ ID หลัก จะเล่นประมาณนี้ทำไมไคโดไม่ดึงธงแรก อ่ะโอเคโอเคเขาไม่ดึงก็ไม่ดึงครับ โอเค ให้เกาะแตกก่อนนะครับ โดนละ ไม่มีปัญหา งั้นเดี๋ยวผมไปเลยนะครับ ผมจะไม่เล่นด้วยนะ เพราะเล่นด้วยมันเสียเวลา เอาตรงนี้แล้วกัน มาอยู่ข้างใน มาอยู่ข้างใน อยู่ข้างในสิ มาในธง มาในธง อยู่ในธงสิอ่ะล่อมาล่อมา มาแล้ว มา หลับซะ หลังจากนั้นธงเป็นของเราเรียบร้อย เนี่ยสไตล์ผมจะเป็นอย่างนี้ พอหลังจากดึงได้เสร็จปั๊บ เดี๋ยวใช้ skill 2เพื่อเด้งให้เขาออกไปไกลๆนะครับ อ่ะหลบปุ๊บเด้งปั๊บโอเคครับ ไปต่อเลย แต่โดนซันจิไม่มีปัญหา ฟี่ โอ้ อันนี้ตายจ้ะ ถ้าโดนสั่นอย่างนี้ก็ตายนะครับ หรือว่าโดนตัดฟื้นฟูเลือดก็ตายเหมือนกันนะ อย่างนี้ไม่รอดครับ ยังไงก็ไม่รอด อ่ะ เอาใหม่ แต่ว่าสไตล์ผมอย่างที่เห็นเมื่อกี้ใช่ไหม ถ้าว่าอุ้ยโดนคนเติมเงี้ย เป็นไคโดก็ไม่รอดป่ะวะ เป็นใครก็แม่งก็ไม่รอด เออ มันไม่ได้ยกเว้นแชงอ่ะ ถ้ามีตัวเติมนะครับ ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งอ่ะไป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  เดี๋ยวผมไปธงบ้านเขาเลยนะครับ เดี๋ยวขออันนี้นิดนึง ทันปะวะ ทันครับ ทัน แล้วก็ดึงธงไปเลยเนาะ เรียกว่าเป็นทางผ่าน เฮ้ย มาตีผมเลยว่ะ เฮ้ย มาตีผมเลยอะ อุ้ย ใจร้าย อุ้ย ใจร้ายอะ เอาเลือดน่าจะทันปะวะ วึบ โอเค โอเค หลับไป แล้วไปเลยนะครับ ไปไม่ได้แม่งช้าจัด อ่ะ ตีก่อน วึบ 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 โอเค กระเด็น วึบ เรียบร้อยครับ เฮ้ย จะไปก็ไปไม่ได้ อ๋อ เพื่อนเราเอาตรงนั้นแล้ว อ่ะ หลับเลย อันนี้คือตีไปเลยนะครับ อ๋อ ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวรอ skill 1แป๊บนึงนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมไปหน้าบ้านเขาเลยนะ หูย น่ากลัวว่ะ ติดบูท ติดบูทแม่งน่ากลัว เดี๋ยว ชิวยามาโตะหายด้วยนะ อ้าว ไม่มาธงเสร็จนะครับ ธงเรียบร้อยครับผม อ่ะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย กันธงไปเลย ตรงนู้นครับ สลบนิดนึง วึบ โอเค กลับไปที่เดิมนะครับ ไม่ทันหรอกฟี่ <laughs> โอเค เอ้า อ๋อ ธงหน้าบ้าน เสียเลย ไม่เป็นไรครับ กันธงไปเลยก็ได้ฮะ หลบ โอเค กระเด็น แต่เราไม่ตายนะ วึบ น่าจะเสียวว่ะ สายวิ่งด้วยอ่ะ โอเค เอาคืน วึบ ถ้ามีเวลาหน่อยนะ เห็นป่ะเนี่ย ดึงธงต่อได้เลย เห็นป่ะ ถ้ามีเวลาเหลือนะ เกมที่2นะครับ มา เดี๋ยวเราเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะ ถ้าอุซปไปกลางอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องไปที่อื่นเลยนะ มีใครแย่งไหม มีไหม ไม่มี โอเค เจอยามาโตะเหรอ พ่นไหมพ่นไหมโอเค เดี๋ยวใช้ skill 2เพื่อให้ไอ้นี่เขาแตกก่อนนะ ชิวแตกนะครับ โอ้โหยังไม่ทันแตกเลยกระเด็นก่อนละ เนี่ยมันต้องให้ชิวแตกก่อนครับ โอเคชิวแตกแล้วอ่ะโอเคฟรีช่วยนะครับ ธงนี้เราได้แล้วนะธงนี้เราได้แล้วจบเลยเดี๋ยวไปข้างบนต่อเลยนะครับปล่อยฟรีอยู่ไปเลยเนาะ ไม่ต้องสนใจก็ได้ครับปล่อยเลย เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาได้ครับ อ๋อธงบนมาเอาแล้วนี่ ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมไม่ไปกันวะ ได้ครับได้ไม่มีปัญหาเปโทรได้ครับได้ เข้ามาเข้ามาเข้ามาในธงโอเคจบเนี่ยอย่างเงี้ยธงเสร็จเลย ชัดเจนนะ ลบสิลบ ลบ ลบไม่หลบไม่หลบกระเด็นเลือกเอา ยังไงก็ได้ ต้องไปเอาธงนะครับแต่ว่าไม่มีคนกันไงผมเลยไม่ไปนะ เอา เดี๋ยวขอเด้งเลือดนิดนึง เฮ้ยมันไม่มีใครกันเลยนะเนี่ย มากันหน่อยดิจะได้ไป เอาโห ดึงธงเลย เมื่อกี้มันติดอะไรใช่ป่ะติดที่ว่าไม่มีคนมากันครับ ถ้ามีคนมาช่วยเสริมผมก็จะได้ไปต่อไงแต่มันไม่มีมันเลยไปไม่ได้ครับเมื่อกี้ โอ้ยวนกัน3คนนะไม่ห่วงธงกันเลยว่ะ มาเดี๋ยวไปเอาธงต่อนะครับ อ้าว ปล่อยดึงนะปล่อยดึงปล่อยดึงปล่อยดึง โอเค ทำให้ดูครับปุ๊บเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ เมื่อกี้มันไม่น่าหลบได้นะ แต่เราก็ได้อยู่ดีครับเพราะว่า skill อันนี้เสร็จมันก็กระเด็นได้อีกอ่ะมันยังไงก็ได้ครับสองทางเดี๋ยวไปดึงธงเลยนะปล่อย เอ้ยไม่ได้ไปดึงครับไปกันครับ อันนี้ปล่อยไม่ได้นะ หลบโอเค โอ้โหเจออาคา อย่างนี้ก็ไม่รอดสิจ๊ะและชิริวไม่กันด้วย เห็นไหม เล่นอะไรไม่รู้ ตอนนี้ลุ้นธงบนแล้วกันนะผมขอหยิบอีกตัวว่ะแม่งเสี่ยงว่ะ ตรงกลางโดแล้วอ่ะต้องดึง วึบ ปรับโอเคครับ เกือบ <laughs> เกือบเห็นไหมนิดเดียวไม่ได้ผมเลยเดี๋ยวมันจะแพ้เกมที่3นั่นเองนะครับ แต่ทำไมเลือกเป็นโซโลอันนี้ตอบว่าได้ <laughs> ตอบไม่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวเอาเน้นให้ดูที่เกม1กับเกม2แล้วกัน อ้าวไม่มีใครดึงเลยว่ะ คนหรือบอทวะ skill ถูกจังหวะน่าจะคนด้วยนะแต่ทำไมเอานี้มาเล่นวะ อ่ะสลบไป แล้วก็เอาธงเลยยังไง step เหมือนเดิมนะครับเล่นกับตัวไหนก็ได้ไม่มีปัญหา และไปเลยนะครับ คิดอะไรเล่นโซโลเนี่ย แล้วนี่มันด่านอีเวนต์ด้วยมันไม่ได้มีคะแนนด้วยนะไม่รู้เพื่อโอ้โห แชงสองแขนคิดอะไรกันอยู่ครับเนี่ย เล่นอะไรโหถ้าผมไม่ยามาโตะนี่ผมเครียดตายนะ โซโลตายเอาฟี่หมัดแดงลงมาอีกโอ้โหเป็นกูเครียด เล่นอะไรวะน่ะ อ่ะเดี๋ยว ต้องกันธงนะครับเพราะว่าอยู่ข้างล่างกันหมดเลย ยังไงยามาโตะยังไง อ่ะมายังไงต่อ ยังไงต่อ ผมรอบูทนะครับโอ้โหโดนก่อนละ วึบ โหยนิดเดียวเอง แรงจริง โอเคจะมาแล้ว skill หนึ่งจะมาแล้ว ทันอยู่ทันอยู่ ได้ปุ๊บเด้งเลือดครับและรอนะไม่ต้องตีเพราะตีเดี๋ยวมันกระเด็นฮะอ่ะ skill สอง วึบไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ <laughs> อ่ะเป็นดังนี้แล้วกันเนาะพอรับมือได้ชั่วคราว ก็น่าจะครบๆนะครับสำหรับตัวอุซปเนาะถ้าสไตล์เล่นผมจะเล่นเป็นแบบนี้ถ้าใครงงก็เน้นคำเดียวเน้นย้ำๆก็คือว่าถ้ามีใครดึงธงได้ปล่อยดึงเลย skill หนึ่งเพื่อให้เขาหลับเสร็จปั๊บก็ดึงธงนะครับหรือว่าจะ เจอปุ๊บแล้วก็หลับเลยแล้วดึงธงหรือว่าจะ skill 2ใช้เพื่อหนีหรือว่าอย่างเมื่อกี้เอาไว้ถ่วงเวลาอะไรเงี้ยแทนที่จะ6วิใช่ป่ะมันก็จะยืดอีก3วิ4วิเพราะว่ามันต้องล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่อย่างของยามาโตะเมื่อกี้ น่าจะเห็นภาพนะครับว่าถ้าเล่นจริงเป็นประมาณนี้แหละครับ